สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุ รุ่นดีแม็ก หมายเลขทะเบียน สเสือต่อเต่า สี่เจ็ดเก้าหก กรุงเทพมหานคร เฉี่ยวชนกับรถบรรทุกหกล้อ ยี่ห้ออีซูซุ หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์หกเก้าสามสี่ สมุทรปราการ ของบริษัท วี เอ็น เอส Transport จำกัด บนถนนเทพารักษ์ กม.ที่ สิบเอ็ด หน้าซอยเพชรรื่น ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำตัวนายเฉลิมพล วงปัญญา อายุ ยี่สิบแปด ปี ส่งเข้ารักษาที่โรงพยาบาลบางนา ห้า ส่วนนายวันชัยรอดแตง อายุ ยี่สิบสอง ปี นำส่งที่โรงพยาบาลบางพลี จากการสอบสวนทราบว่านายเฉลิมพล วงปัญญา ผู้ขับขี่รถยนต์กระบะ พร้อมด้วยนายวันชัยรอดแตง ขับรถออกจากสถานบันเทิงย่านถนนกิ่งแก้ว ขับมาตามถนนเทพารักษ์ มุ่งหน้าไปส่งเพื่อนที่บ้านพักย่านตลาดหนำแดง ขณะมาถึงที่เกิดเหตุ ได้เสียหลักพุ่งชนท้ายรถหกล้อ ทำให้รถยนต์กระบะพังยับเยิน ส่วนนายอัธพันธ์ เกลียวกิติ อายุ สามสิบเจ็ด ปี คนขับรถบรรทุกหกล้อเล่าว่า ตนเองได้ขับรถมาตามปกติ ก่อนเกิดเหตุได้ชะลอความเร็ว เพื่อให้รถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อที่วิ่งมาทางช่องขวา เลี้ยวเข้าซอยทางด้านซ้ายมือ รถยนต์กระบะที่วิ่งตามหลังมาด้วยความเร็ว ได้พุ่งชนด้านท้ายอย่างแรง ส่วนสาเหตุในเบื้องต้นคาดอาจเกิดเมาแล้วขับ อย่างไรก็ตาม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ